สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
เครื่องดื่มสตรอเบอรี่วิงตราซีเจคัพจากเนื้อสตรอเบอรี่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่มีการทำโพลโดยนิดาโพลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาบอกว่าโพลนี่สะท้อนว่าอยากเห็นพรรคการเมืองสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกหลังเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอยากจะเห็นพรรคประชาธิปัตย์จับมือกับพรรคเพื่อไทย
จะเป็นไปได้ไหมคะพี่หนุ่ม
โอ้ วันนี้ก็มีคนไปถามคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปถามผบ.ทบ.ด้วยครับ
ค่ะได้ถามพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ค่ะซึ่งท่านบอกว่าได้ปัดตอบมีการหนุนบิ๊กบิ๊กตู่อยู่ต่อนะคะโดยบอกว่าตนจะไม่ขอออกความเห็นค่ะแต่ว่าในภาพรวมของกองทัพและก็คสช.จะพยายามประคับประคองสถานการณ์บ้านเมืองให้มีความสงบเรียบร้อยต่อไปค่ะไปฟังเสียงท่านผู้บัญชาการทหารบกกันค่ะ
เป็นความเห็นโดยรวมของโพลนะครับผมขออนุญาตในเรื่องนี้ไม่ออกความเห็นนะแต่ว่าในภาพรวมของของกองทัพเองในภาพรวมของคสช.เองก็จะพยายามประคับประคองสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนำไปสู่การเลือกตั้งที่กำหนดไว้ให้ได้ในส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่จะตัดสินใจครับ
หลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยคสชยังจะเดินหน้าทำงานต่อไปหรือว่าจะถอนตัวออกมา
ว่าตามกฎหมายครับว่าตามกฎหมายเมื่อเลือกตั้งแล้วก็ว่าไปตามกฎหมายมีรัฐบาลใหม่ก็รัฐบาลใหม่ก็บริหารงานไปนั่นก็ก็เป็นเป็นตามตามตามกฎหมายอยู่แล้วตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะส่วนเมื่อถามว่ากระบวนการร่างกฎหมายลูกนะคะมีความขัดแย้งระหว่างคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือไม่และจะทำให้การเลือกตั้งนั้นต้องเลื่อนออกไปหรือไม่ค่ะเลขาธิการคสช.กล่าวว่าไม่มีค่ะตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
การเลือกตั้ง เป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของของด้านการเมืองในส่วนบทบาทของผมเองคสช.เลขาคสช.ก็ดีหรือเรื่องเรื่องของกองกำลังรสก็ดีมีหน้าที่ในการดูแลด้านความมั่นคงผมก็คาดหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยถ้าทุกอย่างเรียบร้อยมันก็เดินไปตามรถแมพที่ท่านนายกได้กำหนดไว้เท่านั้นเอง
ส่วนส่วนจะมีการตั้งพรรคทหารเพื่อ
ไม่รู้ผมไม่ทราบ
สืบทอดอำนาจเราไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ทราบ
เราทำหน้าที่ในส่วนของคสช
ผมเกษียณแล้วผมก็จบแล้วครับ
เอา
มีอะไรไหมครับ
ก็ก็อยากจะรู้ว่า ถ้าคสช มีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาพี่น้องประชาชนจะยอมรับกันหรือเปล่าครับ
อนาคตข้างหน้า
สองคำถามอันหลังนี้ท่านผู้ชมอาจจะอยากทราบว่านักข่าวถามว่ายังไง
ค่ะ
นักข่าวถามอันแรกถามว่า จะตั้งพรรคทหารหรือไม่ผบ.ทบ.ตอบว่าผมไม่ทราบ ผมเกษียณอายุราชการก็จบเท่านั้นนี่คือคำถามแรกนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะได้ยินไม่ชัด คำถามที่สองสุดท้าย นักข่าวถามว่า ถ้าคสช.คนของคสช.ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา พี่น้องประชาชน ยอมรับหรือไม่
ค่ะ
ผบ.ทบ.ตอบว่า เป็นเรื่องอนาคตข้างหน้าครับ นี่คือผบ.ทบ.ตอบวันนี้
ค่ะ
ส่วนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับวันนี้ถูกถามประเด็นการเมืองเหมือนกัน
ค่ะวันนี้ก็ตอบเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะตัดสินใจลงรับสมัครการเลือกตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นแล้วก็อยากเห็นผู้นำประเทศมาจากการเลือกตั้งนั่นเองค่ะส่วนประชาชนจะมีโอกาสได้พิจารณาหรือไม่นะคะไปฟังเสียงท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชี้แจงเรื่องนี้กันค่ะ
จริงแล้วสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือว่าอยากให้ผู้นำของประเทศนั้นมาจากการเลือกตั้งนะคะฉันเองก็ถือว่าเราก็เปิดโอกาสแล้วก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็จะได้มีโอกาสได้ได้พิจารณาแล้วก็ถ้าคิดว่าไว้วางใจท่านก็จะได้เลือกท่านมาเป็นนายกคนต่อไป
คุณยิ่งลักษณ์นี่บอกว่า ถ้านายกพลเอกประยุทธ์ลงเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าประชาชนจะได้มีโอกาสพิจารณา ถ้าพลเอกประยุทธ์ลงเลือกตั้งประชาชนก็จะได้เลือกหรือไม่เลือก ถ้าไว้วางใจท่านก็จะได้เลือกท่านเป็นนายกต่อไป อันนี้คุณยิ่งลักษณ์ตอบประเด็นการเมืองอยู่หน้าศาลเลยนะครับ นักข่าวก็ถามต่อไปว่าคราวนี้อีกประเด็นหนึ่ง โพลนี่บอกด้วยนะว่าอยากเห็นเพื่อไทยจับมือกับประชาธิปัตย์ คุณยิ่งลักษณ์ตอบว่ายังไงเรื่องนี้
ทุกพรรคการเมืองก็ต้องยืนในในจุดยืนของตนเองอะค่ะแต่ว่าในส่วนของการสิ่งที่ที่เห็นคล้ายๆกันก็คือว่าเราอยากเห็นการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นเราอยากเห็นประเทศเรากลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วอะค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ก็ย้ำนะครับว่า เป็นการพูดในความเห็นน่ะในโพลแต่ในความเป็นจริงพรรคการเมืองต้องยืนในจุดยืนของตนเอง สำคัญคืออยากเห็นการเลือกตั้ง อยากเห็นประเทศกลับเข้าสู่สภาวะปกติ นักข่าวก็ยังถามต่อด้วยนะครับว่ากรณีข่าวว่ามีทหารเตรียมตั้งพรรคการเมือง จะเห็นได้ว่าคำถามของนักข่าวนี่ถามนำหมดเลยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบว่า เชื่อว่าประชาชนอยากได้ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง มาจากระบอบประชาธิปไตย จะเป็นผู้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
ค่ะ
คือเน้นไปที่การเลือกตั้งการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ถ้าพลเอกยิ่งลักษณ์ลงเลือกตั้ง ยินดีเปิดโอกาส
ค่ะ
ประชาชนก็จะได้มีโอกาสพิจารณาด้วย
ค่ะ บอกว่าพิจารณาถ้าอยากลงก็ประชาชนจะได้เลือกด้วยค่ะขณะที่วันนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะก็กล่าวถึงการตั้งพรรคทหารค่ะว่าผู้มีอำนาจนะคะจะต้องออกมาพูดให้ชัดเจนค่ะว่าความชัดความเพราะว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้เกิดปัญหาและก็ความไม่เข้าใจต่างๆส่วนตัวเห็นว่าหากท่านจะตัดสินใจมาลงเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งให้ประชาชนจะได้ตัดสินกันค่ะ
ครับ
จริงๆการเลือกตั้งเนี่ยมันมีเวลาที่ได้วางกันมาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยของคนในสังคมทั้งภายในและก็ทั้งต่างประเทศนะครับทุกคนอยากให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้ประเทศมีทางออกและก็รีบแก้ไขปัญหาที่มันเป็นความขัดแย้งที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่เร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องมาหาทางออกว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกรอบที่เหมาะสมและก็ให้การเลือกตั้งมันสามารถเดินได้เพื่อให้ระบบมันเดินได้นะครับส่วนเมื่อเดินแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ต้องหาช่องทางที่จะให้มันมีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุด
นายภูมิธรรมยังกล่าวต่อด้วยนะคะกรณีที่สปท.ค่ะแสดงจุดยืนในการสนับสนุนพรรคการเมืองทหารว่าการประกาศตัวโดยตรงจะทำให้ประชาชนไม่ศรัทธาค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเห็นชัดว่าการทำให้พรรคการเมืองทหารมีความเข้มแข็งในประวัติศาสตร์ของประชาธิปไตยไทยสุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะทั้งนี้หากทหารอยากจะเข้ามามีส่วนเหมือนอย่างพรรคการเมืองก็ต้องประกาศนโยบายอุดมการณ์ของตัวเองให้ชัดเจนแล้วให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเพราะว่านี่คือหนทางของระบอบประชาธิปไตยค่ะส่วนกฎยุทธศาสตร์นะคะกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดกรอบให้เดินหน้าไปถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ค่ะเขาบอกว่าขณะนี้ค่ะโลกทุกวันนี้หมุนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเท่ากับการเป็นเอากุญแจมือมามัดมือตัวเองเอาไว้ทำให้ตัวเองทำอะไรไม่ได้เป็นการปิดหนทางการทำงานซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะไม่เช่นนั้นนะคะผู้ที่จะกำหนดก็จะต้องรับผิดชอบหากเกิดผลตามมาในอนาคตด้วยค่ะ
เราก็มีความเป็นห่วงว่าการออกกฎระเบียบที่เป็นที่เรียกว่า primary vote เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ตรงกับหลักการที่พยายามจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางอนาคตของการเมืองของประเทศนะครับแต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่มันอาจจะทำให้สถาบันพรรคการเมืองเนี่ยมีความแตกแยกเกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงแต่ก็อยากให้ได้พิจารณาอย่างรอบคอบว่าการที่จะทำให้กฎระเบียบเรื่องนี้มันมีความสอดรับสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยแต่ก็ต้องไม่กระทบกระเทือนกับแผนการวางโรดแมพทั้งหมดที่จะทำให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้า
ประเด็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือพูดถึง primary vote นะครับคือตกลง
ค่ะ
primary vote ก็มีปัญหา ยุทธศาสตร์ชาติก็
มีปัญหาอีก
รังเกียจรังงอน
ค่ะ
อันนี้แล้วมันจะไปยังไงต่อนะฮะส่วนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ให้ความเห็นประเด็นนี้เลยครับร้อนแรงเลยประเด็นที่บอกว่า
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่ารอดูสถานการณ์ในอนาคต ยังไม่ได้ตัดสินใจวันนี้ว่าจะตั้งพรรคการเมืองหรือลงเลือกตั้งอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ว่ายังไงฮะเรื่องนี้
เขาบอกว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนค่ะว่าจะตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือว่าจะไม่ตั้ง เพราะว่าเรื่องการตั้งพรรคหรือไม่ตั้งพรรคเป็นสิทธิ์ และตนก็เป็นพรรคการเมือง จะไปบอกว่าไม่ให้ตั้งห้ามตั้งก็ไม่ได้ค่ะ ใครอยากจะตั้งพรรคก็แล้วคิดว่ามีสิ่งที่นำเสนอให้กับประชาชน ก็มีสิทธิ์ที่จะทำ เพียงแต่ว่าพอไปอิงกับผู้ที่มีอำนาจในปัจจุบันแล้ว ก็จะเป็นสภาวะการเมืองที่เป็นพิเศษ ก็ต้องระมัดระวัง ถ้ามีพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาก็ต้องให้ความมั่นใจกับทุกคน จะแข่งขันอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน มิฉะนั้นก็จะยิ่งย้อนกลับไปสู่ปัญหาการเมืองที่มีการกล่าวหากันมาตลอดว่ามีการใช้อำนาจรัฐหรือไม่ ซึ่งยุคนี้ก็ยิ่งเรียกว่าเยอะมากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้านายกบอกว่าคิดเรื่องทำงาน ตนก็บอกว่าดี ตนก็ขอให้ทำงานไป เพราะว่างานต่างๆที่ออกมาสังคมก็อาจจะสะท้อนต่อไปว่าควรจะต้องทำตัวอย่างไร หรือว่าจะว่ายังไงต่อไปค่ะ
คือคุณอภิสิทธิ์ที่ขีดเส้นใต้ก็คือบอกว่าถ้าจะตั้งพรรคหรือไม่ตั้งพรรคมันก็แล้วแต่ท่านแต่ไม่ว่าจะตั้งพรรคถ้าเกิดว่าจะตั้งพรรคเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องแข่งกันแฟร์ๆพูดง่ายๆ
ค่ะให้อยู่บนพื้นฐานเดียวกันค่ะ
อยู่บนกติกาเดียวกัน ไม่มีการใช้อำนาจมาเอื้อมาเกื้อมาหนุน ในส่วนที่ตัวเองเนี่ยจะถูกครหา มันจะทำให้มีปัญหาตามมานะครับ
ค่ะ
ส่วนพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้พูดถึงเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
นักข่าวนี่ไปถามว่าคสช.จะตั้งพรรคการเมืองหรือเปล่า จะมีสปท.ไปตั้งพรรคแล้วก็มาหนุน ทางคสช.ให้มีอำนาจต่อหลังเลือกตั้งหรือเปล่า พลเอกสุรศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้คสช.ยืนยันได้เลยว่าไม่เล่นการเมือง ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามรถแมพ คือเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการใดๆทั้งสิ้น ไม่อยากให้มีการคาดเดากันไป โดยรัฐบาลคสช.กำลังเร่งปฏิรูปทำงานในกระทรวงต่างๆเพื่อให้โครงสร้างของระบบราชการมีความแข็งแรงพร้อมเข้าสู่การปฏิรูปครับ อันนี้ก็เป็นการยืนยันจาก พลเอกสุรศักดิ์ซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะขณะที่ในวันนี้ค่ะนายวิษณุเครืองามก็ต้องออกมาชี้แจงแล้วค่ะพี่สันติสุขบอกว่าถึงกรณีที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าการเลือกตั้งปีหกหนึ่งจะไม่เกิดขึ้นบอกว่าเรื่องนี้เป็นรถแมพของนายนิพิฏฐ์ตนอยู่กับรัฐบาลก็ต้องยึดรถแมพของรัฐบาลอย่าเอาสิ่งที่นายนิพิฏฐ์พูดมายืนยันกับตนช่วยเอาสิ่งที่ตนพูดไปยืนยันกับนายนิพิฏฐ์บ้างค่ะฟังท่านรองวิษณุตอบกับเรื่องนี้กันค่ะ
เป็นรถแมพของคุณนิพิฏฐ์ผมอยู่กับรัฐบาลผมก็ต้องยึดรถแมพของรัฐบาลรัฐบาลก็มีรถแมพของตัวเองไปแล้ว
แต่ว่าคุณนิพิฏฐ์บอกว่าคือมันอาจจะ
ก็อย่าเอาคุณนิพิฏฐ์มายันผมช่วยเอาผมไปยันคุณนิพิฏฐ์บ้างสิ
ไม่ถ้าเกิดว่ามันมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่ากฎหมายลูกมันจะถูกคว่ำแล้วมันอาจจะ
เราไม่คิดจินตนาการอย่างนั้น คือถ้าคิดมันคิดได้เยอะ เก่งจริงทำไมไม่คิดอย่างอื่นอีกซึ่งมีเรื่องให้คิดอีกตั้งเยอะ ที่จะบล็อกตั้งแต่ยังไม่ทันจะถูกคว่ำด้วยซ้ำไปถ้าจะคิดต่อไปซึ่งมันก็ไม่ต้องไปคิดมันยังไม่เกิด ผมถึงบอกผู้สื่อข่าวเมื่อวานคุณมั้งบอกว่าในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็สมมติจินตนาการว่าจะเกิดอันนั้นอันนี้ ประชามติไม่ผ่านอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจะเกิดอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าไม่ผิดที่จะคิดเอาไว้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าผิดที่จะคิดแล้วก็เอามาพูดเนี่ยนะมันทำให้ตื่นตระหนก
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้คนมันตื่นตระหนก
อ่าก็ปล่อยให้ตระหนกไปลมๆแรงๆเหมือนคนดูคลิปแล้วปรากฏว่าคลิปปลอม ดูไลน์แล้วปรากฏว่าไม่จริงก็ตื่นตระหนกไปแล้ว อย่าไปคิดถ้าไม่มีอะไรยืนยันออกมาก็อย่าไปคิดเลย
แล้วตอนนี้รถแมพของรัฐบาลฮะคือยังไงบ้างฮะขั้นตอนหลังจากนี้
โอ้โหผมพูดมาหลายหนแล้วไม่พูดอีกอ่ะ
ไอ้ที่บอกแปดสามสามสอง
คุณก็นับถูก
สามสาม
ถ้าขยันทำการบ้านหน่อยกลางรัฐธรรมนูญก็จะพูดตรงกันทั้งประเทศ
และเมื่อถามต่อว่าจะสร้างความเชื่อมั่นในรถแมพของรัฐของรัฐบาลต่อไปอย่างไรนะคะ ท่านวิษณุบอกว่าก็ต้องเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญ รัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องมาตอกย้ำทุกวันเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นค่ะ
รัฐธรรมนูญเป็นคนกำหนดโรดแมพ ก็ไม่รู้จะสร้างยังไงก็ก็ต้องเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญ รัฐบาลก็คงไม่จำเป็นต้องมานั่งตอกย้ำทุกวันเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น ก็มันเป็นโรดแมพที่รัฐธรรมนูญกำหนดถ้าไม่ทำตามนั้นก็ถือว่าไม่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมันก็มีแค่นั้นเอง
เรียงหน้ากันออกมาชี้แจงเรื่องนี้เลยนะครับอาจารย์พรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับที่มีคุณนิพิษออกมาระบุว่าการเลือกตั้งปลายปีหกหนึ่งเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นดูท่าทางแล้วไม่เกิดขึ้นก็เนื่องจากจะมีการคว่ำกฎหมายลูก อาจารย์พรเพชรบอกนี่ว่าอย่าเพิ่งตกใจตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเองยังอยู่ในกรอบระยะเวลาครับ
อย่าเพิ่งตกใจ ยังอยู่ในระยะต้นๆของสองร้อยสี่สิบวันแรกช่วงนี้เนี่ยมันก็มี มันเป็นกฎหมายที่สำคัญ นะ โดยเฉพาะพรรคการเมืองเนี่ยแน่นอนว่า เมื่อบัญญัติสิ่งใดไป นะครับเรื่อง primary vote ก็มีคนพร้อมไม่พร้อมคนเชียร์ไม่เชียร์คนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย บังเอิญว่าไปขัดแย้งกับแนวความคิดของกลท นะครับ อย่างเนี้ย ก็จะต้องมาปรับแก้ดูให้ดี ในกระบวนการตรงนี้ไม่ได้คว่ำ กระบวนการตรงนี้ตั้งกรรมาธิการร่วมเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่ากรรมาธิการร่วมจะได้ข้อสรุปขณะเดียวกันร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับอื่น ก็ มีคนทำงานต่อไป
อาจารย์พรเพชรยังมีสำนวนด้วยนะครับโดยบอกว่าช่วงต้นๆเนี่ยมันอาจจะดูอืดๆดูช้าๆ
ค่ะ
เปรียบเหมือนการกินข้าว มีสิบคอร์ส สองคอร์สแรกเนี่ยก็ช้ากันหน่อยแต่หลังจากนี้เชื่อว่าเดินเร็วแล้วเดี๋ยวลองฟังอาจารย์พรเพชรนะ
ยังมองไม่เห็นเลย นะฮะยังยังมองไม่เห็นเลยอย่างที่ผมกำหนดบอกไว้แล้วว่ากฎหมายลูกเนี่ย ทั้งกลทและสนชเนี่ย จะต้องรับผิดให้ ภายในสามร้อยวัน อาจจะมีกระบวนการอีกเล็กน้อยถ้ามีการโต้เถียงในเรื่องกรรมาธิการก็จะเผื่อสามร้อยวันไปเล็กน้อยเช่น มีการตั้งกรรมาธิการร่วมมีการทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งกรรมาธิการร่วมก็เห็นแล้วว่าเขากำหนดเวลาค่อนข้างจำกัดมาก นะฮะ เนี่ยก็ ก็ จะต้องเสร็จมั้งกรรมาธิการร่วมฉบับแรกนะฮะ ก็เร่งรัดเวลากันมีการเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหาก็หยุดกันผมบอกไม่ได้ก็อย่าหยุดสิคุณก็ทำดิ นะฮ <laughs> ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งปริวิตกตอนนี้ นะครับเหมือนกับว่าเราต้องทานข้าวสิบคอร์ส สองคอร์สแรกเราเราเราทานช้ากันหน่อย แต่ว่าคอร์สหลังมันยังไม่มายังไงก็ต้องทำนะครับเพราะงั้นบอกว่าสองคอร์สแรกแล้วเป็นอันว่าคุณไม่ได้กินข้าวคอร์สหลังแล้วไม่ได้
ขณะที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะรองประธานสนชคนที่หนึ่งได้เปิดเผยว่าการประชุมสนชในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการนะคะกรรมาธิการวิสามัญร่วมกับระหว่างสนชค่ะคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาร่างพรบว่าด้วยกกต.ซึ่งเป็นพรบฉบับแรกที่ผ่านความเห็นชอบจากสนชค่ะ
ก็จะมีวาระเรื่องการตั้งกรรมาธิการร่วม สำหรับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าว่าด้วยกกต.อันนี้ก็เป็นฉบับที่หนึ่ง ส่วนฉบับที่สอง พรรคการเมืองที่ผ่านสนชวาระสามไปแล้วเนี่ย เราส่งให้กลทแล้วส่งให้ กกตในฐานะที่เป็นคนเสนอร่าง แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบหกมั้ง ยี่สิบหกที่ผ่านมานะเขาก็มีเวลา ที่จะไปพิจารณาภายในสิบวันขณะนี้เราก็ยังรอฟังอยู่ว่า จะมีใครทำความเห็นโต้แย้งมาหรือไม่
นายสุรชัยกล่าวต่อด้วยค่ะว่าการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญร่วมกันนั้นเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะเพื่อพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ผ่านสนชไปแล้วที่มีเนื้อหาขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ไม่ใช่การพิจารณาว่าส่วนใดในร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญจะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้หรือไม่อย่างไรเมื่อถามว่าเวลานี้มีฝ่ายการเมืองออกตั้งข้อสังเกตว่าการที่สนชและกลทมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองจะนำไปสู่การทำให้พรบประกอบรัฐธรรมนูญตกไปจนมีผลทำให้ต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไปหรือไม่นายสุรชัยค่ะกล่าวว่ายืนยันว่าการที่กรทและสนชมีความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องเกี่ยวกับการคัดสรรผู้สมัครสสหรือการทำ
ครับ
primary vote ไม่ได้เป็นการทะเลาะกันตามที่หลายฝ่ายเข้าใจค่ะเป็นเพียงความคิดเห็นที่แตกต่างกันเท่านั้นและที่สำคัญไม่มีจุดประสงค์เพื่อให้พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองตกไป
ครับ
อันนำมาสู่การเลื่อนการเลือกตั้งแต่อย่างใดด้วยค่ะเขาบอกว่าอยากให้มองโลกในแง่ดีกันบ้างเพราะถ้ามองโลกในแง่ไม่ดีจะทำให้ไม่มีใครกล้าตัดสินใจในประเด็นที่มีความขัดแย้งค่ะ
ครับ ครับส่วนที่สปทนะครับวันนี้คุณคำนูนสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หรือว่าวิปสปท วันนี้แถลงผลการประชุมครับระบุว่าสปท จะจัดงานการส่งมอบงานของสปท.ให้กับนายกรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สิบนาฬิกานะครับโดยได้มีการประสานกับทางนายกผ่านเลขาธิการนายก ท่านนายกก็จะเดินทางมาพบกับสมาชิก เพราะว่าหลังจากที่ทำงานเป็นหนึ่งในแม่น้ำห้าสายมาหนึ่งปีเก้าเดือน มีรายงานมีข้อสรุปอะไรนะครับก็จะได้พูดคุยกัน คุณคำนวณยังเปิดเผยต่อด้วยนะครับว่าถึงวันนี้ รายชื่อสมาชิกสปท.ที่ลาออก หรือถึงอนิจกรรมที่ผ่านมามีจำนวน ยี่สิบสอง คน แต่ถ้าเอาเฉพาะที่ลาออก มีอยู่ สิบเจ็ด คนนะครับอาทิ นายสุรชัยดนัยตั้งตระกูล นายสุวัฒน์จิราพันธ์ นายธงชัยลืออดุล นายพรชัยตระกูลวรานนท์ นายเกรียงยศ สุดลาภา นายสถิตลิ่มพงพันธ์ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร
พลเอกสุชาติจันโชจันทรโชจันทรโชติกุลค่ะ นายอับดุลฮาลิมมินซานะคะ นายชัยชิดชอบ นายสมพงษ์สะกวี นายสันศักดิ์จรูน งามพิงามพิเชษค่ะ นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ โดยทั้งหมดนี้นะคะก็มีผลในวันที่หนึ่งกรกฎาคม และนายสุชนชาลีเคลือนะคะ มีผลพ้นจากตำแหน่งวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เตรียมลงเลือกตั้ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับมาดูความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีทุจริตเงินทอน มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่น่าสนใจมากครู่เดียวครับ